ยินดีกับท่านตอน เลิกเสร็จนะท่านท่านอยู่ในห้องก็ยินดีก็ บอกลูกน้องท่านครับว่า ดูแลสุขภาพท่านด้วย เพราะว่าสำหรับ วัย วัยผมหรือวัยท่านประธานเนี่ยก็เป็นวัยที่สูงอายุเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนี่ยจะมีปัญหา นั่งทีละสามสี่ชั่วโมง หรือเวลานั่งไม่ใช่นั่งหลับไม่ใช่นั่งเฉยๆนั่งเหนื่อยเหนื่อยที่สุดคือเหนื่อยหู ต้องฟังนะต้องฟังใครพูดอะไรเกิน เกินขาดอะไรให้เขาถอนหรือไม่ถอนเนี่ยต้องรู้ แล้ว เสร็จเวรแล้ว รองประธานขึ้นมาแทนก็ต้องตามต่อ เพราะยังไม่รู้ว่าเดี๋ยววันเดี๋ยวเวรต่อไปใครพูดอะไรไว้เพราะนั้นก็รู้ว่าเป็นงานหนักก็ต้องให้กำลังใจท่านไปวันนั้นก็บอกว่าท่านก็ดูแลสุขภาพก็แล้วกันที่สองท่านก็บอกว่าท่านจะทำ ตามพระบรมราโชวาทแล้วก็ตามที่ประธานมอบหมายแต่รองท่านที่หนึ่งเนี่ยท่านแถลงเหมือนเป็นประธานเองนะ เขาบอกแต่ที่จริงรองประธานเนี่ย หน้าที่คือรับ มอบหมายจากประธาน ให้ทำอะไร ถ้าจะทำอะไรเนี่ยต้องใหม่พิเศษออกมาเนี่ยก็ต้องขอ อนุญาตท่านประธาน เป็นนโยบายประธานเป็นหลักรองประธานคือผู้ที่ปฏิบัติภารกิจตามที่ประธานมอบหมาย แต่ว่ามีความสำคัญมากครับเพราะว่าภารกิจสภาพวกเราจะเห็นว่า งานหนัก เฉพาะในประชุมหัวข้อแรก เรื่องการประชุมก็หนักแล้ว แต่จริงมีงานปลีกย่อยของประธานทั้งภายในภายนอก ทั้งในฐานะ องค์กรตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญทั้งในฐานะคอรอซึ่งคนไม่ก็รู้ครับ คอรกรรมการเหมือนคตเหมือนกคของหน่วยงานอื่นคอรเราก็มีแล้วก็หน่วยงานพิเศษอื่นๆแต่ว่าเรามีประธานเป็นมุสลิม รองประธานเป็นคริสต์ รองประธานที่สองเป็นพุทธสามศาสนาเลยครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ